รายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลงนามคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 207/2565 เรื่องให้ข้าราชการการเมืองออกจากตำแหน่งตามที่สำนักนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งที่ 180/2564 ลงวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 แต่งตั้งนางสาวทิพนันท์ศิริชนะให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 2564 เป็นต้นไปนั้น เนื่องจากนางสาวทิพานันท์ศิริชนะได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่ 22 สิงหาคม 2565 ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามมาตรา 10 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง พ.ศ. 2535 จึงให้นางสาวทิพานันท์ศิริชนะข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งเนื่องจากลาออกทั้งนี้ตั้งแต่ 22 สิงหาคม พ.ศ. 2565 เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 22 สิงหาคม พ.ศ. 2565 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ทั้งนี้มีรายงานข่าวแจ้งว่าล่าสุดเตรียมได้รับการแต่งตั้งให้มาทำหน้าที่รองโฆษกรัฐบาลเพื่อช่วยเสริมการทำงานโดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศไทยกำลังเตรียมการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งคาดว่าจะมีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันนี้ 23 สิงหาคมสำหรับนางสาวทิพานันท์จบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและปริญญาโทสาขาวิชากฎหมายธุรกิจจากมหาวิทยาลัยมินเนโซตาสหรัฐอเมริกามีประสบการณ์การทำงานด้านกฎหมายในภาครัฐและบริษัทเอกชนอาทิเจ้าหน้าที่อาวุโสในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและเป็นอาจารย์พิเศษวิชากฎหมายตลาดหลักทรัพย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เส้นทางการเมืองเคยเป็นอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐปี 2561 และอดีตรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐก่อนได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อช่วยงานสื่อสารข้อมูลและผลงานของรัฐบาลตามที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรี